น้ำอสุจิถ้าสีใสเป็นหมันจริงหรือ สำหรับคุณผู้ชายการได้ปลดปล่อยอสุจินั้นเป็นอะไรที่สุดยอด แต่ถ้าการหลั่งน้ำอสุจิของคุณผิดปกติแล้วก็ควรจะไปพบแพทย์ ประการแรกถ้าในน้ำอสุจิของคุณมีเลือดอยู่มันร้ายแรงแน่ๆ สิ่งที่ควรทำคือไปพบหมอให้เร็วที่สุดเพื่อตรวจความผิดปกตินั้น เพราะมันอาจหมายถึงมะเร็งหรือโรคร้ายแรงอื่นๆได้ และเช่นเดียวกัน ถ้าน้ำอสุจิของคุณใสมากก็ไม่ควรที่จะมองข้ามมัน เพราะมันอาจเป็นสัญญาณของการหลั่งแต่น้ำอสุจิย้อนกลับเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะที่นำไปสู่ภาวะมีบุตรยากในผู้ชาย ภาวะนี้อาจเกิดขึ้นเพราะการสูบบุหรี่ การดื่มหรือการรับประทานอาหารประเภทอาหารขยะมากเกินไปนั่นเอง คราวนี้ถ้าน้ำอสุจิของคุณเป็นสีละ หากมันเป็นสีออกเหลืองหรือเขียวก็นับว่าแย่เหมือนกัน เพราะอาจหมายถึงว่าน้องชายของคุณหรืออวัยวะที่อยู่ใกล้ๆกันเกิดการติดเชื้อ ลามไปถึงการเป็นโรคหนองในแท้หรือหนองในเทียม แต่ก็ยังดีที่โรคเหล่านี้สามารถรักษาให้หายขาดได้ เพราะฉะนั้นอย่าอายหรือกลัวที่จะต้องไปพบและเล่าความจริงให้หมอฟัง นอกจากนั้นถ้าคุณพบว่าน้ำอสุจิของคุณมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์แล้วและก็พาเจ้าน้องชายของคุณไปให้หมอตรวจหน่อยก็ดี